สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ผมพชระนะครับ เดชะภัทรวสุนะครับ ก็เรียกง่ายๆนะครับ ชื่อมายนะครับเนาะ ปัจจุบันนะครับ ผมก็อายุ 25 ปีนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมนะครับอยากที่จะแบ่งปันนะว่า ถ้าวันนี้นะครับเรานะครับ อยากที่จะมีเวลาอิสระนะครับ อยากใช้ชีวิตอิสระนะครับเนาะ แล้วนะครับทำไมเราถึงต้องรอเกษียณด้วยนะครับ ในเมื่อวันนี้นะครับ เราที่สามารถนะครับทำได้เลยตั้งแต่วันนี้นะครับ เนาะ วันนี้นะครับผมเชื่อนะครับว่าหลาย ๆ ท่านเนาะนะครับ อาจจะอายุเท่าผมอยู่ก็ได้เนาะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่กันบ้างนะครับ คอมเมนต์กันมาได้เนาะ ผมเชื่อนะครับว่าหลาย ๆ คนเนาะอยากที่จะมีชีวิตที่อิสระนะครับ ผมนะครับก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่อยากจะมีชีวิตอิสระเนาะตั้งแต่ตอนที่ผมยังเรียนอยู่เลยนะครับเนาะตอนที่เรียนอยู่เนี่ยผมหลาย ๆ คนเนี่ยเพื่อนเพื่อนผมหลาย ๆ คนเนาะก็มองหางานทำกันนะครับ บางคนก็อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ อยากมีชีวิตที่อิสระนะครับ ผมนะครับก็เป็นคนหนึ่งเนาะที่อยากมีชีวิตที่อิสระตั้งแต่อายุ 20 นะครับ แล้วผมก็เลยมามองนะครับว่าเฮ้ยแล้วมีงานอะไรบ้างนะครับ ที่ทำให้ผมเนาะหรือหลาย ๆ คนนะครับ มีชีวิตที่อิสระ ทำแบบไหนที่เราทำเมื่อไหร่เวลาไหนก็ได้นะครับเนาะ ใครคิดว่ามีงานอะไรบ้างนะครับคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมดูคอมเมนต์นิดนึงนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีนะครับโอเคเนาะระหว่างนี้เนี่ยพิมพ์กันเข้ามาได้นะครับ ผมก็เลยนะครับมาศึกษานะครับ ผมก็เจอธุรกิจนี้ครับ ธุรกิจ Delivery นะครับเนาะเคยใช้กันไหมครับ Grab Food นะครับ Food Panda Line Man นะครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้นะครับ บางคนกำลังดูผมอยู่เนี่ย ก็เปิดสลับแอปถูกไหมฮะกำลังสั่งอาหารกันเลยถูกไหม ใครกำลังเปิดแอป Line Man แอป Food อยู่นะครับ คอมเมนต์กันมาบอกผมหน่อยนะว่าเอ้ยกำลังทำอยู่เลยนะครับเนาะก็ต้องบอกว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่อิสระมากๆเนาะและในยุคนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจที่ดีมากๆนะครับ แล้วเห็นหลายๆคนมาทำเนาะ เนาะ อีกแอปหนึ่งนะครับ อีกแอปหนึ่งก็เป็นแอปเกี่ยวกับแท็กซี่นะครับแท็กซี่แพลตฟอร์มนะครับ มีใครเคยใช้บริการกันบ้างนะครับเนาะเช่น Grab นะครับเคยเห็นไหม Grab นะครับ หรือว่า Uber นะครับ เคยใช้กันไหมครับ ใครเคยใช้ Grab เคยใช้ Uber นะครับ พิมพ์มาบอกผมหน่อยนะครับ ว่าเคยเนาะเดี๋ยวผมดูหน่อยนะครับ มีหลายท่านนะครับ บอกว่าเคยเนาะโอเคนะครับ ใครเคยใช้นะครับ พิมพ์มาบอกว่าเคยได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าอาชีพนี้นะครับ ก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเนาะที่อิสระนะครับ และเป็นอาชีพที่ผมนะครับ ก็เคยลงไปทำเนาะ ช่วงที่ผมนะครับ เรียนอยู่มหาลัยนะครับ ผมก็มีเวลาว่างวันไหนนะครับ ผมก็จัดเวลาเนาะขับ Uber นะครับ ตอนนั้นมี Uber เนาะตอนนี้ก็เป็น Grab ไปแล้วนะครับ เนาะก็มีเวลาอิสระมากนะครับเนาะก็ ทุกอย่างนะครับ รายได้ของเราก็ขึ้นอยู่กับการลงมือทำของเราเนาะนะครับบางวันเนี่ยผมก็สามารถมีกำไรมีรายได้เนี่ยวันหนึ่งก็ 1,000 บาท 2,000 บาทนะครับ ก็เป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับตอนที่เรียนหนังสืออยู่นะครับ อีกอาชีพหนึ่งนะครับอาชีพขายออนไลน์นะครับ ในห้องนี้นะครับทุกท่านที่ฟังผมอยู่นะครับมีใครเคยขายออนไลน์มาก่อนไหมครับหรือใครกำลังมองหางานขายออนไลน์มาก่อนไหมครับ ถ้าเคยขายออนไลน์นะครับช่วยพิมพ์มาบอกผมหน่อยนะว่าเคยขายออนไลน์นะครับ ถ้ายังไม่เคยนะครับหรือกำลังมองหานะครับให้พิมพ์ว่ายังไม่เคยหรือกำลังมองหาอยู่นะครับ ก็ธุรกิจขายออนไลน์นะครับก็เป็นธุรกิจหนึ่งเนาะที่ผมก็เคยทำเหมือนกันนะครับขายเยอะแยะมากมายครับรองเท้ากีฬาบ้างนะครับเสื้อผ้าบ้างนะครับหรือว่า โทรศัพท์มือถือนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างธุรกิจหนึ่งเนาะที่ผมเคยขายออนไลน์เนาะผมก็ขายโทรศัพท์มือถือนะครับผมก็โพสต์บนออนไลน์โพสต์บน Facebook ก็มีคนสนใจมากมายนะครับแต่สิ่งที่ผมสังเกตได้คือ ทุกอย่างผมต้องทำเองทั้งหมดเช่นอะไรบ้างนะครับ เว็บไซต์นะครับผมต้องทำเว็บไซต์นะเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือของแบรนด์ผม นะครับผมต้องมีโปรโมชั่นดีๆให้กับเขา นะครับผมต้องมีรีวิวถูกไหมครับถ้าผมขายโทรศัพท์มือถือแล้วอยู่ดีๆคุณจะมาจ่ายเงินให้ผมอะหลักพันหลักหมื่นอะคุณคงไม่กล้าจ่ายถูกไหม เพราะฉะนั้นมันต้องมีรีวิวที่เราก็ต้องทำเองอีกนะครับหรือแม้กระทั่งการติดตามลูกค้านะครับการเรียนรู้การทำ Line OA Line Ad ต่างๆซึ่งทุกอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยคือผมเคยทำเองทั้งหมดแล้วจริงๆนะครับผมเลยมาแบ่งปันได้เนาะ หรือวัยรุ่นปัจจุบันทำอะไรครับ ตอนนี้มีใครกำลังเทรดคริปโตอยู่ไหมครับตอนที่คุยกับผมอยู่เนี่ยนะครับเราเชื่อว่ามีบางท่านนะครับกำลังสลับแอปอยู่ใช่ไหมครับ เนาะก็ต้องบอกว่ายุคนี้นะครับก็เพื่อนๆผมเนาะก็ไปเทรดคริปโตกันเยอะนะครับ นะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะที่ผมเองนะครับผมก็ศึกษาทุกธุรกิจนะครับเนาะอย่างคริปโตเนี่ย ผมก็ ลองเล่นๆดู 50,000 นะครับต้นทุนเนาะ จาก 50,000 ครับลงไปเป็นไงครับโอ้โห 70,000 ครับโอ้ทำไมเด็กเดี๋ยวนี้ถึงเข้ามาเล่นเร็ว 70,000 เป็นไงครับโอ้โหแสนขึ้นมาแสนแล้วครับ จากแสนเป็นไงครับโอ้โหขึ้นมา140,000นะครับทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ย 50,000 ถึง 140,000 เนี่ย ผมใช้เวลาเพียงแค่2ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ2ชั่วโมงสามารถทำกำไร 100% ก็ได้ นะครับแต่อย่าเพิ่งดีใจนะครับอย่าเพิ่งดีใจ แป๊บเดียวนะครับถ้าคุณไม่ได้ไปดูหน้าจอนะครับ พอร์ตคุณอาจจะลงมาเป็น 100% ก็ได้ นะอาจจะขาดทุนเป็น 10% 20% 50% หรือ 100% ภายในเวลาไม่กี่นาทีก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นการเทรดคริปโตไม่ใช่ไม่ดีนะครับแต่มีความเสี่ยงสูงมากๆนะครับ เนาะ ทีนี้นะครับ ผมก็มาสรุปนะฮะให้ฟังเนาะ3หัวข้อนะครับเนาะว่าถ้าเกิดเรื่องของเวลาในการทำงานเนาะอิสระนะครับความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนหรือว่าหยุดทำเนี่ยรายได้ยังเข้าได้อยู่ไหมนะครับ4ธุรกิจนี้เป็นแบบไหนกันบ้างนะครับมาดูกันเนาะ เรื่องของเวลางานอิสระนะครับผมให้ปานกลางแล้วกันนะครับทำไมผมถึงให้ปานกลางนะครับลองคิดดูว่า Food Delivery ครับบางคนบอกว่าเฮ้ยมันเลือกเวลาทำงานได้จริงแต่คุณลองคิดดูว่าถ้าเกิดตอนบ่ายคุณอยากไปเที่ยว แสดงว่าคุณต้องไปทำงานตอนตีสองตีสาม ถามว่ามีลูกค้าไหมมีบ้างถูกไหมครับแต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่าตอนกลางวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอาจจะไม่ได้อิสระจริงๆนะครับแท็กซี่นะครับอย่างเหมือนเมื่อกี้เลย นะครับอิสระไหมอิสระแต่ถ้าเกิดคุณไปขับตอนคืน ช่วงนี้อาจจะไม่มีคนขึ้นของคุณเลยก็ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นช่วงบ่าย คุณก็ยังต้องจัดเวลาในการทำงานอยู่ นะครับหรือขายออนไลน์อันนี้ยิ่งหนักเลยครับถูกไหมคุณขายดีเป็นไงครับคุณไม่มีเวลาเที่ยวหรอกเพราะว่าคุณต้องแพ็คของคุณต้องเอาของไปส่ง นะครับเพราะปกติเนี่ยขนาดร้านผมออนไลน์เนี่ยผมไม่ได้ขายดีนะ ผมยังต้องแพ็คต้องส่งเป็นชั่วโมงเลยแล้วถ้าร้านที่เขาขายดีจะใช้เวลาขนาดไหนนะครับเนาะ หรือเทรดคริปโตนะครับบางคนบอกอุ้ยอิสระมาก แต่เชื่อไหมครับตอนนี้บางท่านที่กำลังฟังผมอยู่เนี่ยกำลังสลับแอปแล้วก็ไปเลื่อน refresh ดูอยู่ว่า บิตคอยน์คุณกำลังขึ้นหรือกำลังลงอยู่ถูกไหมครับเพราะว่าบิตคอยน์ของคุณเนี่ยคริปโตของคุณอ่ะมันขึ้นมันลงตลอดเวลานะครับเนาะไม่ใช่อะไรผมก็เป็นนะครับตอนที่ผมเล่นใหม่ๆเป็นไงครับโหจับมือถือหยิบขึ้นมา1นาทีครับเอาเข้ากระเป๋าอีก1นาทีหยิบขึ้นมา refresh ใหม่เอ้ยเข้ากระเป๋า <laughs> มีใครเป็นเหมือนผมบ้างไหมครับแบบนั้นเนาะถ้ามีนะครับพิมพ์ว่ามีมานะครับ เดี๋ยวผมดูคอมเมนต์หน่อยนะครับถ้ามีพิมพ์ว่ามีมาเลยนะครับ เนาะถ้ามีพิมพ์ว่ามีมาเห็นไหมอันนี้คือความจริง ที่ผมไปใช้ผมไปทำมาแล้วผมเอามาแบ่งปันนะครับเนาะ อีกเรื่องนึงครับเรื่องของความเสี่ยงด้านการลงทุนนะครับเป็นยังไง Food Delivery นะครับผมให้ปานกลางนะครับเพราะอะไร ความเสี่ยงด้านการลงทุนคืออะไรคือ คุณขับ Food Delivery มีออเดอร์สั่งเข้ามาปุ๊บข้าวมันไก่หนึ่งกล่องก็ว่าไปนะครับผมก็เลยไปสั่งข้าวมันไก่ปรากฏสั่งเสร็จแล้ว ลูกค้า cancel เป็นไงครับข้าวมันไก่ที่ผมเอาไปคืนร้านได้ไหม ก็ไม่น่าจะได้ถูกไหมครับไม่เป็นไรผมขับต่อไป ลูกค้าอยู่เป็นครอบครัว4คนสั่งราดหน้า4จาน ขับไปถึงปุ๊บซื้อของเสร็จ4จานลูกค้า cancel เป็นไงครับ เราต้องกินทั้งข้าวมันไก่กินทั้งราดหน้าเป็นไงครับเนาะอันนี้คือต้นทุนที่เราต้องเสียไปแล้วนะครับเนาะหรือแม้กระทั่งแท็กซี่นะครับ Uber Grab ต่างๆที่ผมเคยขับเนาะ ก็มีต้นทุนคืออะไรคือคุณต้องขับรถ เปิดสัญญาณขับรถแล้วมีคนเรียกคุณก็ต้องขับไปในเมืองถูกไหมที่มีคนเยอะๆเพื่อให้เขาเรียกคุณ นะครับปรากฏขับไปจะถึงแล้ว ลูกค้า cancel มาทำไงครับ หรือขับไปถึงแล้ว ผมเคยเป็นนะขับไปถึงปุ๊บอ้าวอยู่คนละกำแพงกันเข้าใจภาพไหมฮะ มีกำแพงกั้นอยู่นะครับเนาะก็คือต้องขับวนไปอีก 10-20 นาทีกว่าจะเจอลูกค้าซึ่ง ตรงนั้นลูกค้า cancel แน่นอนนะครับเพราะเขาไปเรียกเจ้าอื่นเรียบร้อยอันนี้คือต้นทุนในการที่คุณต้องเสียค่าน้ำมันลดค่าเสียเวลาของคุณนะครับ หรือขายออนไลน์นะครับอันนี้ยิ่งเยอะนะครับเพราะอะไร การขายออนไลน์นะครับถ้าเกิดคุณจะได้กำไรเยอะคุณก็ต้องสต็อกเยอะถูกไหมครับเนาะสต็อกเต็มบ้านนะครับเนาะแล้วไงครับคุณก็สต็อกอะไรกำไรเยอะล่ะก็สินค้าที่เป็นกระแสถูกไหมครับแต่สินค้าที่เป็นกระแส คุณสต็อกเยอะพอมันหมดกระแสทำไงครับ พอมันหมดกระแสปุ๊บของก็ยังอยู่ที่บ้านคุณอันนี้ก็คือความเสี่ยงที่คุณต้องรับให้ได้นะครับ หรือเทรดคริปโตครับที่ผมบอกเลย กำไร 10% 20% 100% ก็ทำได้ ถ้าคุณไม่ได้ดูแป๊บเดียวขาดทุน 10 20 30 หรือ 100% ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงมันสูงมากๆนะครับเนาะ อีกเรื่องนึงครับเรื่องของการที่ถ้าเราหยุดทำงานแล้วเนี่ยรายได้ยังจะเข้าคุณอยู่ไหมนะครับแน่นอนครับ Food Delivery แท็กซี่แพลตฟอร์มเนี่ยถ้าคุณไม่ขับคุณไม่ส่งของเนี่ยรายได้คุณไม่มีแน่นอนนะครับถ้าขายออนไลน์ ไม่มีแน่นอนเพราะว่าอะไรคุณไปเที่ยวคุณไปอะไรอยู่นะครับมันมีออเดอร์มาคุณก็รับไม่ได้คุณก็ต้องกลับมาก่อนเพื่อทำออเดอร์ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันไม่อิสระแน่นอนนะครับ หรือคริปโตนะครับคริปโตสามารถทำได้เนาะแต่ว่ามีความเสี่ยงสูงมากและคุณต้องมีเงินลงทุนที่สูงมากๆนะครับเนาะความเสี่ยงสูงมากๆผมถึงบอกว่าถ้าปัจจุบันถ้าใครอยากจะเล่นคริปโตนะครับควรที่ต้องเอาเงินที่แบบ เราคิดว่าเราจะไม่ใช้แล้วในชีวิตนี้นะครับไปลงเนาะเพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่สูงมากๆนะครับ แล้ววันนี้ครับธุรกิจไหนนะครับที่ให้เรานะครับได้ครบทั้ง3เรื่องนี้นะครับ วันนี้นะครับผมขอแนะนำเนาะเป็นแพลตฟอร์มนะครับเป็นบริษัทของ Unilever นะครับ Unilever เนี่ยนะครับก็เป็นบริษัทที่ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยอันดับต้นๆของโลกเนาะ มีสินค้ามากมายนะครับพวก Beat Dove Lux Sunsilk ไอศครีม Wall's ชาลิปตันโอโม่วัสลีนคอมฟอร์ตคนอร์เบสฟู้ดนะครับเนาะชื่อว่าหลายๆท่านนะครับก็เคยได้ยินเนาะหรือเคยใช้กันมาก่อนนะครับ Unilever เนี่ยนะครับมีแบรนด์นะครับมากกว่า400ตราสินค้านะครับจำหน่ายใน190ประเทศทั่วโลกนะครับ ยอดขายเนี่ยมากกว่า2ล้านล้านบาทนะครับแล้วก็ 2,000 ล้านคนนะครับใช้สินค้าของ Unilever ทุกวันนะครับ Unilever นะครับเขามีงบวิจัยเนาะปีหนึ่งเนี่ยมากกว่า 60,000 ล้านบาทนะครับในการวิจัยสินค้าต่างๆให้กับเราเนาะ มีด็อกเตอร์นะครับคอยพัฒนาสินค้าให้เราเนี่ยปีหนึ่งมากกว่า 6,000 คนนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราสามารถร่วมมือกับ Unilever ได้นะครับในแบรนด์ UnileverLife นะครับเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายที่เป็นรูปแบบของแพลตฟอร์มนะครับโอเคมาถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะครับว่า มีใครเคยได้ยินไหมครับคำว่าแพลตฟอร์มนะครับ ใครเคยได้ยินคำว่าแพลตฟอร์มนะครับพิมพ์มาบอกผมหน่อยเนาะ โอเคนะครับอ๋อผมเลื่อนลงผมเลื่อนย้อนไปนะครับมีคนบอกว่าเล่นคริปโตอยู่นะครับระหว่างที่เล่นครับระหว่างที่ฟังผมนะโอเค ทีนี้ครับมาดูกันครับว่าแล้วแพลตฟอร์มออนไลน์ออฟไลน์นะครับเป็นยังไงเนาะ ผมยกตัวอย่างแพลตฟอร์มที่สำเร็จในปัจจุบันเนาะอย่างเช่น Grab นะครับ Grab เป็นบริษัทเกี่ยวกับอะไรครับช่วยคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยเนาะGrab เนี่ยเป็นบริษัทเกี่ยวกับการขนส่งต่างๆนะครับ หรือบริษัทแท็กซี่ก็ว่าได้นะครับแท็กซี่ที่ รวยที่สุดในเอเชียนะครับแต่เขาไม่มีรถแท็กซี่ของตัวเองเลยสักคัน แต่เขามีแพลตฟอร์มเนาะเขามีแพลตฟอร์มที่เชื่อมระหว่างคนที่มีรถ อยากหารายได้ นะครับกับลูกค้าก็คือเราเนาะเชื่อมมาเจอกันนะครับ สมมติ ค่าของเนี่ย100 บาทสมมตินะค่าโดยสาร100 บาท คนขับ Grab เนี่ย ก็อาจจะได้สัก80คนที่เป็นเจ้าของอาจจะได้สัก20แต่ถามว่าคนขับรับ80กับเจ้าของรับ20ใครรวยกว่ากัน ก็ต้องเป็นเจ้าของถูกไหมครับเพราะอะไรเพราะเขารับ20 บาทแต่คนขับให้เขาเป็นหลักล้านล้านคัน แป๊บเดียวนะครับวันเดียวเขาได้เงินเป็นหลัก10หลักร้อยหลักพันล้านนะครับโดยที่เขาเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเป็นตัวเชื่อมแค่นั้นเองนะครับ อีกอันนึงนะครับ ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับผู้ชายที่ปัจจุบันนี้โอ้โหใครๆก็พูดถึงนะครับเนาะ คุณท็อปจิรายุนะครับเนาะเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม Bitkub นะครับที่หลายๆท่านเนาะหรือเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยกำลังเทรด เหรียญคริปโตอยู่นะครับเขาก็เป็นตัวกลางนะครับที่เชื่อมระหว่างเหรียญคริปโตต่างๆกับลูกค้าหรือเราหรือเพื่อนๆเราเนี่ยนะครับมาเจอกันครับ คุณท็อปรับรายได้ยังไง ไม่ว่าเรานะครับจะซื้อเหรียญหรือเราจะขายเหรียญ ทุกค่าธรรมเนียมคุณท็อปได้นะครับไม่ว่าเราจะกำไรหรือว่าเราจะขาดทุน ทุกครั้งคุณท็อปได้หมดนะครับทุกค่าธรรมเนียมเป็นไงครับเนาะอันนี้คือตัวกลางนะครับที่เชื่อมระหว่างสินค้ากับลูกค้านะครับแล้ววันนี้ครับจะบอกว่าโอกาสดีมากครับเพราะอะไรถ้าเราจะไปร่วมทุนกับ Grab ร่วมทุนกับ Bitkub เราคิดว่าเราต้องลงทุนเท่าไหร่ครับ แน่นอน หลักร้อยหลักพันไม่ได้แน่นอน หลักล้านไม่ได้แน่นอนต้องเป็นหลักร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแน่นอนนะครับแต่วันนี้ครับโชคดีมากเพราะว่า UnileverLife นะครับเปิดโอกาสให้เราสามารถร่วมจอยแพลตฟอร์มเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มร่วมกับ UnileverLife ได้นะครับ ใครชอบบ้างนะครับพิมพ์คำว่าชอบมาหน่อยนะครับเนาะเชื่อมต่อระหว่างอะไรเชื่อมต่อระหว่างสินค้านะครับอุปโภคบริโภคในแบรนด์พรีเมียมที่เขาลงทุนให้เราปีหนึ่ง 60,000 กว่าล้านนะครับกับลูกค้านะครับคนที่ต้องการสวยขึ้นมีไหม ต้องการหล่อขึ้นมีไหมครับต้องการสุขภาพดีขึ้นหรือคนที่อยากมีรายได้เพิ่มขึ้นในช่วงนี้นะครับเราเชื่อมต่อคนพวกนี้นะครับให้รู้จักกับแพลตฟอร์มของ Unilever แล้วเขาสามารถมาซื้อสินค้าจะหน้าร้านก็ได้หรือบนออนไลน์ก็ได้นะครับแล้วเราสามารถรับส่วนแบ่งได้นะครับทุกๆการซื้อดีไหมครับ ถ้าดีนะครับพิมพ์ว่าดีมาหน่อยนะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าแล้วแพลตฟอร์มของ Unilever นะครับเขาช่วยเราแบบไหนบ้างนะครับ ทั้งออฟไลน์นะครับแล้วก็ออนไลน์นะครับ หน้าร้านนะครับมีใครเคยคิดจะเปิดหน้าร้านไหมครับแต่ช่วงนี้อาจจะมีน้อยลงถูกไหม ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราจะเปิดร้านสมมติผมอยากเปิดร้านกาแฟสัก1ร้าน ผมต้องทำไงบ้างครับเปิดร้านกาแฟ1ร้าน ต้องซื้อแฟรนไชส์ไหมครับเท่าไหร่ครับ 50,000 ได้ไหม 100,000 ได้ไหมหรือว่าแบรนด์ใหญ่ๆเป็นหลักล้านได้ไหมครับ เนาะต้องเช่าพื้นที่ไหมครับ ต้องสต็อกของไหมครับต้องซื้อเครื่องทำกาแฟไหมครับ ต้องจ้างพนักงานไหมครับ ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟป่ะครับ ถูกไหมต้องตกแต่งหน้าร้านถูกไหมพวกนี้คือสิ่งที่ผมต้องทำถ้าผมอยากจะเปิดร้านกาแฟ1ร้านนะ แต่ถามว่าถ้าเกิดเป็นไปได้คุณอยากจะเปิดแค่ร้านเดียวไหมล่ะ หรือคุณอยากจะมีสาขาทั่วประเทศหรือต่างประเทศด้วย คุณก็ต้องทำเหมือนเดิมครับคือ ซื้อแฟรนไชส์ถูกไหม เช่าพื้นที่ถูกไหมครับตกแต่งหน้าร้านจ้างพนักงานถูกไหมครับเยอะแยะมากมายทุกที่ที่คุณอยากจะเปิดนะครับแต่วันนี้ดีกว่าไหมถ้าวันนี้เราร่วมมือกับ UnileverLife นะครับ UnileverLife ครับเขาลงทุนหน้าร้านให้เรา เนาะอย่างที่ประเทศไทยนะครับก็มี30กว่าสาขานะครับมาเลเซียสิงคโปร์นะครับแล้วก็อนาคตอีกหลายประเทศนะครับไม่ว่าคุณหรือลูกค้าคุณนะครับจะเข้าไปช้อปปิ้งเข้าไปเดินซื้อสินค้าจากที่ไหนจากประเทศไหนคุณสามารถรับส่วนแบ่งได้ด้วย คุณว่าดีไหมครับถ้าดีพิมพ์ว่าดีมาเลยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือด้านของออนไลน์นะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นะครับคนมาทำออนไลน์กันเยอะนะครับเมื่อก่อนผมก็เป็นคนหนึ่งที่ทำออนไลน์นะครับแต่ทำออนไลน์ปกติแล้วต้องทำยังไงครับต้องทำทั้งหมด10อย่างนะครับคืออะไรต้องมีเพจถูกไหมครับต้องหาสินค้าที่มีมาตรฐานนะครับต้องไปเรียนสร้างคอนเทนต์เองครับต้องมีเว็บไซต์เห็นไหมที่เมื่อกี้ผมบอกเลยนะ ต้องทำการตลาดบนออนไลน์บนโซเชียลมีเดีย ต้องมีระบบการจ่ายเงิน เก็บเงินปลายทางได้ไหมโอนเงินได้ไหมตัดบัตรเดบิตเครดิตได้ไหมนะครับทุกอย่างคือเราต้องทำระบบให้เรียบร้อยนะครับ แพ็คของส่งของเองนะครับสต็อกสินค้าเองติดตามการจัดส่งเอง ติดตามลูกค้าเองนะครับหรือว่าเพิ่มยอดขายจัดโปรโมชั่นเองนะครับอันนี้คือออนไลน์ข้างนอกทำอยู่แต่วันนี้ถ้าเกิดเราร่วมมือกับ UnileverLife นะครับสิ่งที่เราไม่ต้องทำเยอะมากๆนะครับคืออะไร Facebook ทุกคนเชื่อว่าทุกคนมีอยู่แล้วนะครับทุกคนที่ฟังผมอยู่เนี่ยก็ดูทาง Facebook ถูกไหมนะครับ Facebook เนี่ยเราเปิดเองได้เนาะ สินค้านะครับเขาลงทุนให้เราปีหนึ่ง 60,000 กว่าล้านบาทนะครับคอนเทนต์นะครับเขาจ้างคนเขียนคอนเทนต์ดีๆมาให้เรานะมีรูปภาพสวยๆทุกวันเราสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับมีเว็บไซต์เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับเราด้วยนะครับ มีการช่วยเราทำการตลาดด้วยเนาะ มีระบบทั้งโอนเงินก็ได้ตัดบัตรเดบิตเครดิตก็ได้นะครับหรือจะเก็บเงินปลายทางก็สามารถทำได้นะครับ มีระบบแพ็คของจัดส่งเนาะทั่วประเทศให้เลยนะครับแล้วก็มีในต่างประเทศด้วยนะครับ มีเรื่องของการสต็อกสินค้าให้เราด้วยนะครับ เรื่องของการติดตามเนาะก็ทำคนละครึ่งกับเขาเรื่องของการเพิ่มยอดขายก็ทำคนละครึ่งกับเขานะครับลองดูว่าถ้าวันนี้นะครับเราทำคนเดียวทั้งหมดเราต้องทำทั้งหมด10อย่าง แต่ดีกว่าไหมครับถ้าวันนี้เราร่วมมือกับ UnileverLife นะครับเราทำเพียงแค่2อย่างครึ่งนะครับ ทุกท่านที่ฟังอยู่นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆผมหรือหลายๆคนเนาะอยากทำแบบไหนอยากทำเองทั้งหมดหรือว่ามีคนช่วยทำดีกว่ากันเนาะพิมพ์มาบอกหน่อยนะว่าอยากทำเองทั้งหมดหรือว่ามีคนช่วยทำดีกว่านะครับพิมพ์มานะครับ โอเคเนาะแล้วเขาก็ยังมีสนับสนุนทั้งหมดเยอะแยะมากมายเนาะเช่นหน้าร้านโซเชียลมีเดียเว็บไซต์หรือว่า digital tool ต่างๆนะครับที่คอยสนับสนุนเราเนาะ อย่างอันนี้นะครับเป็นตัวอย่างเนาะเป็น UnileverLife Learning Studio นะครับให้คุณครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่กรุงเทพหรืออยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้นะครับคุณสามารถเข้าอันนี้บนออนไลน์ได้เลยเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับไม่ว่าคุณอยากจะศึกษาด้านการทำธุรกิจออนไลน์คุณเข้าไปเรียนได้เลย ไม่ว่าคุณอยากจะศึกษาด้านสินค้าพรีเมียม สินค้า beauty สินค้า healthy นะครับหรือการทำธุรกิจต่างๆคุณสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับด้วยตัวคุณเองได้เลยนะครับ แล้วพอคุณเรียนรู้แล้วคุณอยากไปแนะนำหรืออยากไปโพสต์ต่อ นะครับก็มีคลัง content library ให้เราด้วยนะครับเราก็สามารถที่จะเข้านะครับไปดาวน์โหลดไฟล์ดาวน์โหลดรูปภาพดาวน์โหลดวิดีโอต่างๆเพื่อนำไปส่งต่อให้กับลูกค้าให้กับเพื่อนๆเราได้ด้วยนะครับต้องบอกว่าเรื่องของข้อมูลต่างๆเรื่องของงบวิจัยต่างๆเขาทำให้เราครบหมดแล้วเนาะ อีกเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับก็คือต้องบอกว่าสินค้าของ UnileverLife เนาะที่ผมบอกก็คือลงทุนปีนึงเนี่ย 60,000 กว่าล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าของเราเนาะมีมากกว่า100รายการนะครับแต่ตัวหลักที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือชุด King of Super Antioxidant นะครับต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เนาะมีไวรัสมีอะไรหลายเรื่องนะครับต้องบอกว่าเทรนด์สุขภาพกำลังมาแรง แล้วตัวนี้เป็นตัวที่นะครับ คุณภาพดีมากๆนะครับ ลงในนิตยสารของทางการแพทย์ด้วยนะครับแล้วก็มีรางวัลระดับโลกหลายรางวัลนะครับเนาะมีเคสช่วยให้คุณทำธุรกิจได้ง่ายนะครับมีเว็บไซต์ที่คุณสามารถเข้าไปเลือก ข้อมูลต่างๆเพื่อส่งให้กับลูกค้าส่งให้กับผู้มุ่งหวังของคุณได้เลยนะครับเป็นหลักพันๆเคสนะครับเนาะแล้วก็บอกว่าธุรกิจเติบโตมากๆเลยในช่วงนี้เนาะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจผมก็เติบโตหลายเท่านะครับแล้วก็มีพี่ๆหลายๆท่านเนาะในธุรกิจนี้ก็เติบโตเช่นกันนะครับ แนวคิดง่ายๆครับในการเริ่มต้นธุรกิจนะครับผมยกตัวอย่างแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เป็นแบรนด์ระดับโลกแล้วกันนะครับ นี่คือแบรนด์อะไรครับ Starbucks นะครับเนาะ Starbucks ครับลองคิดดูว่าในวันแรกที่เขาเปิดเนี่ยเขาก็ ชิมสูตรของเขาถูกไหม ก่อนที่จะเปิดนะครับเมื่อเขาชิมแล้วโอเคแล้ว เขาก็เปิดนะครับขยายสะสมลูกค้าสะสมผู้บริโภคนะครับ สะสมไปสะสมมาเกิดมีคนที่เห็นโอกาสอยากทำธุรกิจ เขาก็ช่วยคนเหล่านั้นขยายสาขาธุรกิจนะครับจนวันนี้ Starbucks เติบโตทั่วโลกนะครับมี 20,000 กว่าสาขานะครับ วันนี้เหมือนกันครับเราสามารถเริ่มต้นธุรกิจได้ง่ายๆครับ เพียงแค่เราใช้สินค้าเนาะให้รู้ว่าสินค้าดีจริงๆแล้วเราก็เริ่มสะสมลูกค้าสะสมผู้บริโภคนะครับก็จะมีบางคนที่บอกว่าเฮ้ย เห็นโอกาสอยากทำธุรกิจแบบนี้บ้างนะครับเราก็ช่วยเขาพัฒนาสาขาธุรกิจออกไป นะครับเนาะในไทยในจังหวัดเราในต่างประเทศหรือทั่วโลกก็ได้นะครับเนาะอนาคตเราก็สามารถเป็นแบบนั้นได้นะครับวันนี้โชคดีมากครับเพราะว่าอะไร เปิดที่ไทยที่แรกนะครับ ไปที่มาเลเซีย สิงคโปร์นะครับฟิลิปปินส์นะครับอนาคตนะครับขยายทั่วโลกนะอีก60กว่าประเทศนะครับลองคิดดูครับถ้าเขาเปิดยุโรปเปิดอเมริกานะครับตอนเรานอนอยู่ที่นู่นตอนกลางวันนะครับเรานอนอยู่มีคนซื้อของตอนกลางวันที่ยุโรปที่อเมริกา นอนอยู่ยังมีเงินเข้าเลย คุณเห็นภาพไหมครับว่าจะเป็นยังไงเนาะถ้าใครเห็นภาพนะครับพิมพ์มาหน่อยนะครับว่าเห็นภาพนะครับเนาะต้องบอกว่าโอกาสนี้นะครับหายากมากๆแล้วนะครับแล้ววันนี้คุณเจอมาแล้วนะครับ เนาะต้องบอกนะครับว่า บางคนบอกเฮ้ยผมเรียนจบมาไม่คิดจะทำงานประจำเลยเหรอ นะครับก็มีหลายคนถามเนาะ คุณแม่ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่บอกว่าเฮ้ย ทำไมมายเรียนจบแล้วไม่ไปทำงานประจำครับ มายก็เลยบอกผมก็เลยบอกแม่ว่าเฮ้ย มายอยากที่จะลองทำธุรกิจนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดทำธุรกิจนี้แล้วไม่ work จะกลับไปทำงานประจำ นะครับเนาะขอเวลาแม่1 ปีนะครับ ปรากฏว่านะครับเมื่อไม่นานมานี้นะครับคุณแม่นะครับเดินมาหาผมเนาะแล้วก็บอกกับผมว่า ดีเนาะที่มายไม่ได้ทำงานประจำ เพราะในวันธรรมดาธรรมดาแบบนี้ มายยังมีเวลาอยู่กับแม่ได้ ถ้าเกิดว่าทำงานประจำอ่ะคงไม่มีเวลาอยู่กับแม่แบบนี้นะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เนาะเอ้ยก็จริงเนาะถ้าเกิดเราทำงานประจำอ่ะเราคงไม่มีเวลาที่จะพาแม่ไปเดินเล่นพาแม่ไปออกกำลังกายในช่วงเช้าเนาะในช่วงก่อนที่ยังไม่มีโควิดนะครับ เนาะผมก็มีเวลาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ตลอดนะครับเนาะช่วงเช้าพาคุณแม่ออกกำลังกายคุณพ่อออกกำลังกายนะครับช่วงบ่ายนะครับตอนที่ยังไม่มีโควิดก็พาไปทานอาหารอร่อยๆนะครับพาไปเดินเล่นช้อปปิ้งต่างๆนะครับแล้วก็ มีโอกาสพาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวเนาะไปล่องเรือยอชต์ด้วยนะครับกับของ UnileverLife ด้วยนะครับเนาะ ก็ต้องบอกว่าธุรกิจนี้นะครับให้ผมได้จริงๆนะครับ ผมนะครับสามารถพาคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็น้องชายเนาะไปเที่ยวนะครับ โอซาก้านะครับประเทศญี่ปุ่นเนาะด้วยรายได้ของผมจาก UnileverLife 100% นะครับ ก็นะครับเนี่ยครับพาไปกินอาหารดีๆนะครับพาไปทานเนื้อโกเบเป็นไงครับมื้อหนึ่งหลายพันหลายหมื่นนะครับด้วยรายได้ของผมจาก UnileverLife 100% นะครับต้องบอกว่า วันนี้ครับเรารอความสำเร็จของตัวเองได้แต่คนที่เรารักนะครับเขารอได้ไหม นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรีบทำสำเร็จให้เร็วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือผมเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวนะครับไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆนะครับที่ฟังอยู่ในห้องนี้นะครับมีใครชอบเที่ยวต่างประเทศชอบท่องเที่ยวบ้าง ผมเป็นคนชอบท่องเที่ยวแบบอิสระนะครับผมชอบแบบที่มีเวลาจัดทริปนะผมก็จัดทริปไม่ต้องไปกังวลเรื่องงานนะครับไปเที่ยวผมก็ ซื้อหนังสือนะครับไปเที่ยวเองขึ้นรถไฟเองขึ้นนู่นนี่นั่นเอง มันเป็นชีวิตที่มันอิสระแล้วเรากำหนดได้เราจะหยุดวันไหนก็หยุดได้เราจะเที่ยวเมื่อไหร่เราก็เที่ยวได้นะครับเนาะผมชอบมากๆนะครับใครที่ชอบแบบผมนะครับพิมพ์ว่าชอบมาให้หน่อยนะครับ แล้วดูภาพนี้นะครับเป็นภาพที่ผมชอบมากๆนะครับ ลองคิดดูครับว่าถ้าวันนั้นมันเป็นวันหยุดยาวอะ ในรูปนี้จะมีคนยืนอยู่ในบนนั้นอะสักกี่คนนะครับ เป็นหลักสิบหรือหลายหลายหลายสิบคนถูกไหมแต่วันนี้ธุรกิจ UnileverLife เขาให้ผมได้ครับ เขาให้ผมนะสามารถมีชีวิตนะครับจะเที่ยวจะใช้ชีวิตยังไงก็ได้นะครับเนาะเที่ยวในวันธรรมดาธรรมดาที่คนอื่นเขาทำงานกันนะ คุณคิดว่าชีวิตแบบนี้มันดีไหมครับเนาะผมชอบมากๆนะอะไรที่มันอิสระนะครับ วันนี้ครับสุดท้ายเนาะผมขอบอกว่าวันนี้ถ้าเกิดมีคนเสนอโอกาสให้คุณนะครับแต่วันนี้เรายังไม่แน่ใจว่าเราจะทำได้หรือเปล่า นะครับให้เรารับไว้ก่อนนะครับแล้วมาศึกษาวิธีการทำในภายหลังนะครับเพราะอะไรเพราะวันนี้ครับคุณไม่รู้หรอกว่าวันนี้นะครับที่คุณฟังอยู่เนี่ยเนาะอาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่สามารถเปลี่ยนชีวิตตัวคุณหรือครอบครัวคุณเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมเนาะสอบถามผู้ที่ส่งลิงก์นี้ให้กับทุกท่านนะครับแล้วว่าเฮ้ยเราจะเริ่มธุรกิจนี้ทำยังไงนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ